สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของอาดลนะคะ อาดลงวดที่ผ่านมาให้6 เกตตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้ให้มาแล้วนะคะสองตัวหางเดียวโคโลนะคะ จะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ พี่น้องมีหอดลูก มีหอดลูกต่อลูกแตน ค่ะ
ไอ้ยังนี่
มีบ่อยู่ประเทศลาวมีบ่ลูกต่อ
อ๋อมีจ้ะ
ลูกต่อลูกแตน
ขายจะได้นี่พ่อ พี่น้องเอ้ยลูกต่อแม่นี่จ้ะ
จานละร้อยกองละร้อย
กองละร้อยกองละร้อย
สุดยอดสุดยอด
เอาแล้วจานนี่มันยังนี่
อันนี้
อันนี้แม่
จัน
อ๋อจันอ๋อ่
แม จักรจัน
ลูกต่อ
จันอ่อน
ใครเนี่ยจักรจันบัดนี้
จักรจันทร์กัน
จานละร้อย
จานละร้อย
จาน
50
เอา คือได้หลายแท้
ได้หลายตัว
แป้ง น้องแป้งจานละร้อยมันคือได้หลายแท้ เคยกินบ่
ผมแพงหนุ่มมันแซ่บอยู่
ทอดมาไหมดิปลาดิ
แซ่บบ่
แซ่บจิ้มมันเลยมัน
ซิมโลด
ซิมเลยเด้อ
เออซิม
บ่ซื้อยาดาเด้อ
บ่ด่า สีดาเฮ็ดหยังอ่ะ
ไม่ยังไม่ยัง
ตัวตักกะจันอ่อน
จักรจันอ่อน
มันคือหยัง
มันดี
กินแล้วมันคือหยังมาเดี๋ยว
แล้วมันก็คือจักรจันนั่นแหละ
บ่
กินเข้าไปแล้วเป็นอย่างนี้
ซิมเบิ่ง
ซิมได้มันบ่ครับ
เออซิมเบิ่งเลย
คือจักรจันนั่นแหละ
เออ
เบิ่งนี่ซิมให้เบิ่ง
มันดีเนาะ
อันเฮาทอดนี่จะผู้สิเอ็ดกรอบบ่กรอบ
อ๋อก็เป็นจังซี่
ผู้สิเอ็ดกรอบ
เป็นแซ่บๆไหม
เป็นรสดีบ่
ใส่รสดี ใส่
จานเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหนึ่งมาใจ
จานละร้อยบ่
เอาเงินมาลุงยืมเนี่ย
เอ้ยบ่มีปัญหา ใส่ถุง อันนี้ต้อนบ่ครับ
จ้ะ
ต่อ
ต้อนนี่ค้างไหนนี่ต้อน
ต่อกะกล่องละร้อย
กองละร้อย
ร้อยมันคือตัวน้อยก็ตัวนั่นคือขายแพงก็กัน
ถุงไงบ่มีติพอ
ผมไม่ละที่
มันใหญ่กับใหญ่โพดแม่ถุงแม่
แม่จะสร้างใส่มาโลด
บ่หนูก็นึกว่าทอด
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
อันต่ออย่าซื้อเด้อ ซื้อต่อแล้วมันสิผิดกัน ซื้อจักรจันทร์บ่เป็นหยังที่เสียงดีขนาดเขาแต่ว่ากินต่อแล้วมันผิดกันมันตอดกัน <laughs> มันต้องซื้อ
เฮ้ยต่อสามัคคีกัน
สิแตก
กินแล้วก็ตอดกันติ
อยู่ลำคนเดียว
กินแต่จักรจันทร์แล้วมันยังเสียงดีฮอดทั่วโลกคุณนะ
คนคือเก่าอ่อนจักรจันทร์ แซ่บแซ่บแซ่บกินแล้ว
นะคะ โอ้ได้หมองนั่งดี
กลม
สิกินอย่างนี้แล้ววันนี้
กลม
ได้ฟันดีวะ
บุฝัน อันนี้เลยรับเลยนอน
ฟันดูแถวเดียว
ปวดแต่ขา
อ่า
ไหนแล้วคือฟันดูดอก
ให้แรกคุณให้แรกอ่ะ
แม่นฟันเนาะ
67อ่ะ สั่งว่า
เอาให้เดี๋ยวมาบอกกันยังวะ สิเป็นสิยังวะ สิบ่ซื้อ เออสิบอกหมู่
ไม่ FC ว่าไม่เห็นไปตามอาดลเลยอาดลก็เข้านะ กับบ่กล้ามาตามแล้วบ่มีผู้ใดฝากเงินมาให้เพิ่นเนาะหนูก็อยากอายมาตามนะ
เออ เออ
<laughs> FC ก็มีแต่
<laughs> บอกแล้วนะบอกแล้วบอกถึงมาจากงวดแล้วยายดนน่ะ
3งวด 4งวดแล้วบ่ได้เงินจักบาทผู้ใดสิกล้ามาตามเนาะโอ้
เออ 3-4 งวดแล้วเด้ มาตามโลดว่าเป็นหยังเออมาได้
ก็มีแต่นนทิยาล่ะสิจกกระเป๋าเอง
เป็นเรื่องปกติ
เพิ่นหัวเราะเสียงดังเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติเออธรรมดา
เรื่องปกติ
จะได้
น้ำใจน้ำใจ
มีกำลังใจหาเลขให้อีกมาลุง
แม่น
เออ
เนาะมาหารกันเฮา <laughs> ลุง
กะหมู่เด้คอมเมนต์ในคลิปของ
ค่ะค่ะ
เจ้าน่ะ
ว่า
อันหมู่เดียวกันว่าถ้าถือเลขกัน67สิมาซื้อหนังน้ำร้อยโลแดง
เพิ่นเมาบ่บัดนี้
มันซื้อแต่ลอตเตอรี่คือกัน
ว้ายเฮาบ่ได้เหมาหนังให้อาจ้อยเพิ่นว่าถ้าเลขออก67จะเหมาหนังให้หมดเลยว่าซั่น
อ้าว 67 เออ เออนั่นแหละนั่นแหละ
ออก 67อีหลีคือบ่เหมา
เนี่ย
เจ็ดเนาะไม่โดนมันไง6
บัดนี้
7หางเดียวนึงเนาะ
เออ
อ๋อ
ซื้อง่ายเถีย
โทรไปหากันเพิ่นว่าเข้าได้แต่ลอตเตอรี่เพื่อนว่าซั่นโอ้ยบอกแล้วบอกแล้วเด้อ
จ้า บ่มองมันแล้วซะ
เออ
มาหลายรอบแล้วบ่เห็นอาเด้อาไปงานศพผู้ใดก็
แม่นแม่น
ไผเสีย
ย่าอยู่อัน ย่าอยู่สระแก้ว มาอยู่ว่ามุกนี่สิมาอยู่
เอาลุงบ่ได้เป็นคนบ้านเฮาบ่
บ่คนสระแก้ว
อ๋อ โอ้ได้ผัวทางไกล
เออเป็นคนสระแก้วย่าไอ้พี่สาวย่าเสียก็เลยไป
จ้า
สี่มื้อ บ้านอยู่สระแก้ว
ป้าหนูก็ว่าเพิ่นเสียงดังฟังชัดอยู่ได้ลุงเฮงหูหนวกเอ้าให้เพิ่นซื้อ
เนาะ
คนหูบ่ดี
ไม้ เฒ่าแล้ว
บ่ชัดกระดอ
เฒ่าแล้วหูบ่ดี
หนังต้มจ้า ชัดไหม
ชัดชัดชัด
ชัดไหม
ชัด
เออ
ชัดชัด มาอีกแล้ว
เมื่อน้ำปลาเท่าละจักลังนี่ขาหมองนี้ละมองมันแล้วนี่
สามลัง
น้ำปลามื้อละ3ลังคิดเบิ่งเอาพี่น้อง
มือละสามลัง
ป้าแก้วเป็นตาย่านให้
แก้วเป็นตาแซ่บเลยแซ่บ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 
ตะเข้าเขาเจ้าว่าผู้ใดมักซิมเนาะ
ซิมได้จ้ะซิมได้เลยแม่นแม่น
ซิ มออกอันนี้ไหม เขาเจ้าเอื้อนหยังก็ลุงซิ
ซิมแล้วมันเดือดร้อนน้ำขาวๆอ่ะ ก็เลยว่าอยากซิม
อ๋อมันต้องมี
เออนี่
มันมีกับแก้มนะกันซิมแล้ว
อ๋อมันเป็นกับแกล้ม
คัก
มัน
เนาะ
หลายเนาะเออสองเศร้าสองเศร้า
กับแก้ม
เอาเว้าต้องโดนลืมถามงวดนี้ฝันไปอ่ะ
บ่ฝัน
บ่ฝันตัวใดสิมาให้ FC บัดเนี่ย
แต่ได้มาแล้วมันบ่
อืม
ได้มาแล้วแต่บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝัน
ไปงานศพมาไปพ้ออีหยังแปลกๆก่อนเพิ่นตายเพิ่นบอกเลขบ่
แม่น แปลกๆอืม เพิ่นให้73
ให้73
เพิ่นให้มา73ให้มาส่ำนั้นเออ
ให้มา 73
73
ย่าเออ
สร้างมาเถอะ
เพิ่นให้แล้วเพิ่นก็ตาย
อืม มันเป็นเลขที่ว่า พี่น้องเพิ่นเห็นนั่นแหมแต่ว่าบ่ได้แม่นเพิ่นบอกดอกแต่ว่าเฮานี่ล่ะไปเห็นน่ะ
เพิ่น เห็นอยู่ในงานศพ
แม่น
73หางเดียว
อืม
อ๋อ
ส่ำนั้นล่ะ เห็นตัวนั้นล่ะเห็นส่ำนี้ล่ะ ต่างหมู่เด้
บ่ค่ะ
แต่ว่าก็รุ่นอยากให้หมู่ซื้อนำแม่น้องนาดานำเนาะ
ค่ะค่ะโอ้เลขอามาบ่คือหมู่ได้อบัดนี้ 73 พี่น้องเป็นรางวัลใดเนาะบัดนี้เนาะ
เออกำลัง แม่นงวดนี้บ่คือหมู่ อืมเออ เห็นเองบ่ได้เพิ่นบ่ได้บอกบ่ได้หยังเพราะว่าไปเพิ่นเสียแล้ว
ไม่โดนเห็นเองบอก
จ้าได้เห็นเองได้เองคือสุเทียนั่นแหละ
อืม
คือสุเทียนั่นแหละ
คือสุเทีย
แม่น
เดี๋ยวก่อนเพิ่นก็ได้มา หก
แม่น
โอ้ยข้อมูลอยู่ไสเนาะข้อมูลอาดลเดี๋ยว
เห็นเท่านั้นเลยเห็น73เท่านั้นเลยนะครับ
เวลาไปใส่มันก็สิแบบว่าย่างไปมันสิเห็น มันเป็นคนที่แบบว่า
เพิ่นเป็นคนมีเส้น
เพราะว่าเอื้อยนี่เรามักเป็นบานี่อยู่นำกันเอื้อยเราสิมักเลขนะเวลาไปใส่เจ้าของก็สิเป็นคนที่เอาเลขมาฝากเรานี่แหมแม่สายนี่แหม
ไปใส่เสียวเลขมาฝากแม่สาย
ไปน้ำใสน้ำใสสิเบิ่งของแปลกๆ
ผู้ใดได้มาก็มาฝากกัน
มาฝากเราเด้
นี่
เดี๋ยวให้เบิ่งข้อมูลกันนะครับ
งวดที่ผ่านมาของอาดลเป็นแบบนี้ 904 904 เป็นเลขผู้ศิลาเลขโตที่เพิ่นเห็นมาเพิ่นชอบคือเลข6เกตมันก็ออก6เกตตรงๆพ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีครับ มาซอยคากับเขาอาเด้อค่ะ
บ่ยากว่าแต่หาของ
งวดนี้ให้ 73
เพิ่นเว้าเรียน
หมดแล้วเด้
เพิ่นเว้าเรียนซื้อดอกบ้านบ่มีคนฝากเงินมาให้
เข้าหยอกกัน
แต่ฝากมาก็ดีคือกัน
เอาเราเอาละงวดนี้ลุงเขียนมาแล้ว
เอางวดนี้อ่ะ งวดนี้
งวดนี้ให้หางเดียวบ่ให้หลายคู่เด้อพี่น้องอ้าวจัดไป
ในหางเดียวคอรอนะครับงวดนี้
หางเดียวสิแล้วเนาะเคยเห็นอยู่ของแม่น้องดาหางเดียวเนาะ
แม่นก็ได้แต่ยังสิล่ะ บ่ฝันเห็นรถก็ยังออกรถเขา
ค่ะ
03อ่ะ
ของอาดลเขาหลายงวดแล้ว
เขาไล่งวดอะไรเด้เขามา
3-4 งวดแล้ว
03 46 21มา67 4แล้วเด้
4งวดแล้ว
4งวดแล้วเด้
ที่ห้าเนาะ
ถ้าเข้างวดนี้ก็งวดที่5 73
งวดแล้ว
อันเรียนใบแน่เรียนใบแน่เรียนอยากให้เพิ่นเรียนใบแน่เนาะ
หางเดียว
ตรงอะนะ
แม่
เอาแบบเรียนคำๆไว้
ตัว
ละ200 300ไว้
คำเนื้อ200 300
คำ
แม่น้องระดาว่าคำ
นะดา
ว่า200 300
ว่าคำได้200 300
หันหลังเสมูไปอัดลาดได้
ไปอาลาดนี่ล่ะไปอาลาดเลยบอกเจ้านะ
ไปอาลาดเลย
เพิ่นปวดขาเพิ่น แล้วอีกบ่โดนเพิ่นก็จะไปหาหมอ
แม่นบ่ได้มาขายของไรเหมือค่ะ ไปเดินทางไปงานสีดำงานขาวดำ
งานขาวดำ
มีสะใภ้คู่เสีย
แล้วก็ขายของอยู่นี่นะคะผู้ใดบ้านใกล้เลี้ยงเคียงอยากมาอุดหนุนอาดลก็มาได้เด้อ
ได้ค่ะ
ตลาดกลางดง ส่งขาวทั้งแจกทั้งแถมพี่น้อง
วันมาหัน FC มาเบิ่งนนทิยาแล้วเพิ่นถามว่านี่แล้วผู้ใดให้เลขเพิ่นถามน่ะอายบอกเพิ่นถึงเพิ่นทุกคนเด้
บ่ค่ะ
เพิ่นมาถามนะว่าได้เลขตัวใดบอกเพิ่นเลยว่า90กับ67เห็นเลย67กับ90งวดบางที
เพิ่นมาไปหลังวันนี้
งวดนี้บ่ทันเห็นกัน
บ่ทันเห็น
หรือว่ากลับไปบ้านกับบ่รู้แต่เพิ่นมาตอนนั่นล่ะตอนนทิยามาถ่ายเพิ่นเลยมาซื้อของนะมันซื้อของนำบักหลายเพิ่นก็มาถาม
จ้า ส่วนมาก FC ก็คันบ่ซอยค้าเขาเพิ่นก็มาอุดหนุนมาซื้อของซอย
หมู่ย่ายหนึงชุดขาวมาเพิ่นมาฮอดนี่เพิ่นมาฮอดแล้วเพิ่นมากระซิบกันเนาะแม่เพิ่นเห็นเลข ตัวใดเพิ่นได้เลขตัวใดก็เลยบอกเพิ่น67เลยมื้อนั่นน่ะบอกเรา67กับ90เลยบอกเราเลยยายเลยว่าเออยายสิไปเสี่ยงเด้อล่ะว่าซั่นก็สิถืออยู่ดอกเนาะ
ถือ
ก็ดีแล้วล่ะเพิ่นถือกันน่ะ ฮะ
แล้วพ่อ
เพิ่
ยังเลย
เพิ่นนั่ง
นกลับมาไปครับ
บ่ทันเห็น
โอ้ท่านได้เห็นกลับมาแล้ว
เออยายเพิ่นพากันไปทำบุญเพิ่นมาเพิ่นว่าแวะเพิ่นว่าเพิ่นเบิ
อ๋อ่
งช่องเจ้านั่นแหละเพิ่นเลยบอกเพิ่นเลยว่า
แม่นค่ะสรุปว่างวดนี้
ได้ตัวไหนว่าซั่น
คันเพิ่นบ่ได้มาก็ให้เพิ่นเบิ่งนี่แหละเบิ่งในช่องนี่แหละ
คันบ่ได้มากับเบิ้งนะครับเด้อ
บอกเพิ่นเบิ่งนั่นล่ะเออ
73
นะครับ
แม่นบอกเพิ่นเบิ่งวางซั่นล่ะ
หางเดียวฝากให้แม่แม่ FC เด้อค่ะ
มี 73 หางเดียวเท่านั้น ครับ
บอกเพิ่นอยู่ว่าให้เบิ่งไงของนนทยาเด้อว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าได้ว่าซั่นว่าคันบ่ได้มา
มี 73
คันบ่ได้มา
บอกเพิ่นเบิ่ง
หางเดียว
ก็เบิ่งใน
เอา
นะครับเด้
ช่อง
จ้าแม่น
องวดนี้คันแม่นบ่ได้มากับเบิ่งจากทั้งช่องเฮานะครับ อันนี้
ซื้ อของน้ำหมกหลายว่าสิไปแล้ววะ
แนวทางของแม่ดลนะครับ
ถามเลขแน่ว่าซั่น
อื
<laughs> พากันถามเลขงวดว่าถ้าอยู่ตัวถือคนเออ
ม เพิ่นจะสิมันมาดูบัดนี้เนาะ
พี่น้อง
ถือถ้าอยู่ได้สิบอกคนถือความได้6790
เฮงรวยๆเด้อ
ค่ะแม่นค่ะ
บอกยายซื้อ 6797เด้อ
มาตามแม่ดลเบิ่งอีกนะครับกลับมาหางวดแล้วนะครับ
ยายจะซื้อตัวอื่นเด้อบอกยายว่าซั่น
เอาแล้วอาได้ซื้อบ่ อืม
บอกหมู่เพิ่นแล้วว่าบ่บอกบ่ซื้อ
บอกหมู่แต่ว่าบ่ซื้อไม่ชอบซื้อแต่ชอบบอกพี่น้องเอ
แม่น แม่นแม่นแม่น้แม่นเออบอกเพิ่นเด้บอกเพิ่นว่าเจ้าของจ้า
ย อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่อามาแบ่งปันให้ FC โชคดีในทางของอานะคะ
จ้า จ้า อ่า หลังคามันออก